ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้รู้กันแน่นอนนะคะกับหนังสือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นในช่วงที่แล้วนะคะวันนี้ค่ะอย่างที่บอกเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณพรพลนะคะ จากคุณพรพลค่ะเป็นประธานเครือข่ายนะคะเกี่ยวกับด้านโอท็อปนะคะวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะข้อมูลเกี่ยวกับนิตยสารที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไว้นี่ค่ะเป็นนิตยสารเล่มล่าสุดนะคะที่ทางโอท็อปเนี่ยค่ะหรือว่าคุณพรพลนะคะได้จัด
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ทำขึ้นเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเล่มที่3แล้ว
ครับ
นะคะก่อนที่เราจะมารู้เรื่องราวเนี่ยการ์ตูนอยากจะถามก่อนค่ะว่าวัตถุประสงค์ที่จัดทำขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมเองก็เป็นผู้ประกอบการโอท็อปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับเลือกจากชาวโอท็อปทั่วประเทศให้มาเป็นประธานเครือข่ายโอท็อปของประเทศไทย
ระดับประเทศเลย
ระดับ
ครับ
นะคะ
ประเทศค่ะ
อันนี้พอผมมาเป็นประธานผมก็เห็นว่ามันมีช่องว่างระหว่าง โอท็อปกับสังคมอยู่พอสมควร
ค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าโอท็อปแม้จะมีเป็นนโยบายที่เดินมาแล้วร่วม10 ปี
ค่ะ
แต่ว่าภาพลักษณ์ของโอท็อปเนี่ยคนทั่วไปจะมองไม่ค่อยชัด
ค่ะ
ที่โอท็อปมีตั้งแต่ปีไหนคะเริ่มก่อตั้งเลย
นะครับ มีตั้งแต่ 2544 ครับ
2544
2544อุ้ยหลาย
10 ปี
ถือว่านานแล้ว
สิบปีอ๋อ10 ปี
ครับ 10
ค่ะ
ค่ะ
ปีแล้วนะครับตามจริงแต่ว่าไปโอท็อปมันก็คือสินค้าของภูมิปัญญาไทย
ใช่
ที่มัน
ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ทั่วไปในท้องถิ่นมีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อรัฐบาลเนี่ยได้รวบรวมเข้ามาเป็นกลุ่มก้อน
อืมค่ะ
แต่ว่าความชัดเจนของภาพลักษณ์โอท็อปนี่ยังไม่ชัดเจน
อืม
นะครับเมื่อภาพลักษณ์ที่ยังไม่ชัดเจนอย่างนี้มันก็ทำให้คนไทยเราลืมเรื่องราวภูมิปัญญาเหล่านี้ลงไป
อืมใช่ค่ะ
ค่ะใช
ความเห็น่ครับความเห็นผมคิดว่าเราน่าที่จะทำอย่างไรดีที่จะให้สังคมทั่วไปได้เริ่มตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาเหล่านี้
อ่า
ค่ะ
ถึงผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ
อืม
แล้วก็รู้จักเขาจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะฮะถ้ารู้จักจริงๆแล้วก็จะเท่ากับว่า หันมาช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนมันก็เกิดรายได้ไปสู่ชุมชนทั่วประเทศ
ค่ะ
มันก็เป็นการทำให้ประเทศชาติเรามั่นคงแข็งแรงขึ้นได้ด้วยทางหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมนะคะ
นะครับ
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะผลักดันสินค้าดีๆของไทยเราโอท็อปทุกภาคของประเทศไทยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ทางฮะทั้งทุกภาคครับ
แล้วมีการคัดเลือกสินค้าโอท็อปยังไงคะร้านค้าที่จะนำมาลงนิตยสารสวัสดีโอท็อป
มาตรฐานต่างๆ
มาตรฐานในการที่จะคัดเลือกเข้ามา
ค่ะ
คือปกติสินค้าโอท็อปนี่จะมีมาตรฐานในตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ คือยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประเภทอาหารเนี่ยก็ต้องได้รับอย.
อืมต้องผ่านอย.ก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นของใช้ของตกแต่งก็ต้องได้มผช.หรือที่เขาเรียกว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
นะครับเพราะนั้นความมีมาตรฐานความมีคุณภาพของสินค้าโอท็อปนี่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับนั่นคือการคัดสรรที่ทางหน่วยงานของรัฐเขาจัดไว้
อืมค่ะ
อืมค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่ผมจะคัดเลือกสินค้าที่มันลงในนิตยสารเนี่ย
ค่ะ
เราก็มองอยู่2มิตินะครับมิติที่1คือเราต้องมองว่าสินค้านั้นต้องมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
อืม
ที่สามารถนำเสนอความโดดเด่นได้
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ
เราต้องทำมาจากสินค้าหรือว่าวัตถุดิบในท้องถิ่นนั้นๆด้วยใช่ไหมคะ
คำนั้นๆขอนั่นคือพื้นฐานของโอท็อปเลย
อืมค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ คราวนี้อีกมิติหนึ่งที่ผมมองก็คือ เราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้กลุ่มชุมชนต่างๆที่ผลิตสินค้าเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะผลิตได้มาตรฐานยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะควบคุมสต็อกให้ได้
อืม
เราก็จะนำเสนอออกสู่สังคม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมันก็จะได้หมดปัญหาที่เคยบอกว่าเอ๊ะถ้าซื้อสินค้าโอท็อปเดี๋ยวทำให้ไม่ได้นะจะไม่จริงละเพราะนั้น
ค่ะ
อืม
สินค้าทุกอย่างที่คัดเลือกลงมานี่ก็จะมีทั้งสองด้านพร้อมกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วจุดเด่นในคอลัมน์หลังเราจะลงลึกละในนิตยสารเล่มนี้เนี่ยสวัสดีโอท็อป
นี่นิตยสารเล่มนี้เห็นว่ามีมาก่อนหน้านี้2เล่มแล้วใช่
ค่ะ ใช
ครับ
่เล่มนี้เป็นเล่มที่3
ไหมคะอืม
ครับ
ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายไปถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ฮะ
ไหมคะแล้วข้อมูลหรือว่าคอลัมน์ในนิตยสารเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างมีคอลัมน์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะที่เห็นบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยมาสนับสนุน
รายละเอียดเด่นๆเลยในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ คือเราทำนิตยสารมาสองเล่มก็จริงแต่ว่าสองเล่มแรกเนี่ย เราเป็นนิตยสารที่เผยแพร่ภายในก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอถึงเราก็ค่อยๆฟอร์มทีมงานครับเพราะว่าทีมงานเราก็ยังไม่เก่งในเบื้องต้น
อ่า
ค่ะ
นะฮะก็ค่อยจับทางแล้วก็ฟอร์มทีมงานจนกระทั่งมาถึงเล่มที่3นี่เรามั่นใจแล้วว่าทีมงานไม่ว่าจะเป็นทีมนักเขียนเป็นทีมงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความเข้าใจที่จะสื่อออกสู่สังคมได้ดีแล้ว
อืม
เราจึงจัดทำเล่ม3ขึ้นมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับและเล่มที่3เนี่ยเราก็วางตลาดทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลย
อืมทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ ครับโดยที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็รับจัดจำหน่ายให้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะโอ้อันนี้
นะครับ
หาซื้อได้ง่ายมากเลย
เซเว่นเยอะมากสามารถหาซื้อ
ครับ
ค่ะ
ได้สะดวกสะดวกเลย
เพราะฉะนั้นในกรุงเทพในปริมณฑลนี่เซเว่นอีเลฟเว่น 2,500 สาขา ก็จะมี
ค่ะ
ค่ะ
วางจำหน่ายทั่วทั้งหมด
ค่ะ
อืม
ส่วนตามต่างจังหวัดก็มีเป็นบางสาขาแต่เราก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งคือทางเพนบุญเนี่ยกระจายในต่างจังหวัดให้กับเรา
อ๋อ
เพราะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศก็จะมีสวัสดีโอท็อปวางจำหน่ายอยู่
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
วันแรกเลย
โอ้เมื่อวานเป็นวันแรกวัน
ครับ
อืม
นี้หลายๆคนคงจะมีอยู่บ้านอยู่ที่บ้านแล้วแหละ
ครับผมก็ค่อนข้างดีใจครับเพราะว่า
นะคะ ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานวางตลาดออกไปมีโทรศัพท์เข้ามาที่สำนักพิมพ์
มีเสียงตอบรับ ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิบสิบสาย
เป็นไงคะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ชื่นชมว่าเนื้อหาดี
อ๋อค่ะ
เสนอในมุมมองในเรื่องสินค้าโอท็อปที่เขาไม่รู้มาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะให้ได้เข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับรวมถึงเราแนะนำไปบางรายเนี่ย ผู้ประกอบการรายนั้นก็โทรศัพท์กลับมาว่ามีลูกค้าโทรก็ไปหาแล้วก็เ
อ๋อมีลูกค้า
อ๋อ
ข้าใจแล้ว
ติดต่อกลับไป
ครับ
รวดเร็วมากเลยเมื่อ
ด้วยนะคะ
ครับ
วานเพิ่งจัดจำหน่ายผลตอบกลับก็ดีเลย
วันแรก ครับ
นะคะโดยสนับสนุนให้แบบว่าสินค้าในนิตยสารเล่มนี้ก็แบบว่าคนที่ทำหรือว่าผลิตเนี่ยก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วย
ค่ะ
ใช่ครับเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วคนผลิตสินค้าโอท็อปนี่เขาใช้ความ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้รู้กันแน่นอนนะคะกับหนังสือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นในช่วงที่แล้วนะคะวันนี้ค่ะอย่างที่บอกเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณพรพลนะคะ จากคุณพรพลค่ะเป็นประธานเครือข่ายนะคะเกี่ยวกับด้าน OTOP นะคะวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะข้อมูลเกี่ยวกับนิตยสารที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไว้นี่ค่ะเป็นนิตยสารเล่มล่าสุดนะคะที่ทางโอท็อปเนี่ยค่ะหรือว่าคุณพรพลนะคะได้จัด
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ทำขึ้นเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเล่มที่3แล้ว
ครับ
นะคะก่อนที่เราจะมารู้เรื่องราวเนี่ยการ์ตูนอยากจะถามก่อนค่ะว่าวัตถุประสงค์ที่จัดทำขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมเองก็เป็นผู้ประกอบการโอท็อปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับเลือกจากชาวโอท็อปทั่วประเทศให้มาเป็นประธานเครือข่ายโอท็อปของประเทศไทย
ระดับประเทศเลย
ระดับ
ครับ
นะคะ
ประเทศค่ะ
อันนี้พอผมมาเป็นประธานผมก็เห็นว่ามันมีช่องว่างระหว่าง โอท็อปกับสังคมอยู่พอสมควร
ค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าโอท็อปแม้จะมีเป็นนโยบายที่เดินมาแล้วร่วม10 ปี
ค่ะ
แต่ว่าภาพลักษณ์ของโอท็อปเนี่ยคนทั่วไปจะมองไม่ค่อยชัด
ค่ะ
ที่โอท็อปมีตั้งแต่ปีไหนคะเริ่มก่อตั้งเลย
นะครับ มีตั้งแต่ 2544 ครับ
2544
2544อุ้ยหลาย
10 ปี
ถือว่านานแล้ว
สิบปีอ๋อ10 ปี
ครับ10 ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตามจริงแต่ว่าไปโอท็อปมันก็คือสินค้าของภูมิปัญญาไทย
ใช่
ที่มัน
ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ทั่วไปในท้องถิ่นมีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อรัฐบาลเนี่ยได้รวบรวมเข้ามาเป็นกลุ่มก้อน
อืมค่ะ
แต่ว่าความชัดเจนของภาพลักษณ์โอท็อปนี่ยังไม่ชัดเจน
อืม
นะครับเมื่อภาพลักษณ์ที่ยังไม่ชัดเจนอย่างนี้มันก็ทำให้คนไทยเราลืมเรื่องราวภูมิปัญญาเหล่านี้ลงไป
อืมใช่
ค่ะใช
ความเห็นค่รับความเห็นผมคิดว่าเราน่าที่จะทำอย่างไรดีที่จะให้สังคมทั่วไปได้เริ่มตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาเหล่านี้
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ถึงผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ
อืม
แล้วก็รู้จักเขาจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะฮะถ้ารู้จักจริงๆแล้วก็จะเท่ากับว่า หันมาช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนมันก็เกิดรายได้ไปสู่ชุมชนทั่วประเทศ
อ่า
มันก็เป็นการทำให้ประเทศชาติเรามั่นคงแข็งแรงขึ้นได้ด้วยทางหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมนะคะ
นะครับ
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะผลักดันสินค้าดีๆของไทยเราโอท็อปทุกภาคของประเทศไทยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ทางฮะทั้งทุกภาคครับ
แล้วมีการคัดเลือกสินค้าโอท็อปยังไงอะคะร้านค้าที่จะนำมาลงนิตยสารสวัสดีโอท็อป
มาตรฐานต่างๆ
มาตรฐานในการที่จะคัดเลือกเข้ามา
ค่ะ
คือปกติสินค้าโอท็อปนี่จะมีมาตรฐานในตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ คือยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประเภทอาหารเนี่ยก็ต้องได้รับอย.
อืมต้องผ่านอย.ก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นของใช้ของตกแต่งก็ต้องได้มผช.หรือที่เขาเรียกว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
นะครับเพราะนั้นความมีมาตรฐานความมีคุณภาพของสินค้าโอท็อปนี่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับนั่นคือการคัดสรรที่ทางหน่วยงานของรัฐเขาจัดไว้
อืมค่ะ
อืมค่ะ
แต่ในรายการเวลาที่ผมจะคัดเลือกสินค้าที่มันลงในนิตยสารเนี่ย
ค่ะ
เราก็มองอยู่2มิตินะครับมิติที่1คือเราต้องมองว่าสินค้านั้นต้องมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
อืม
ที่สามารถนำเสนอความโดดเด่นได้
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ
เราต้องทำมาจากสินค้าหรือว่าวัตถุดิบในท้องถิ่นนั้นๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับนั้นขอนั่นคือพื้นฐานของโอท็อปเลย
อืมค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ คราวนี้อีกมิติหนึ่งที่ผมมองก็คือ เราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้กลุ่มชุมชนต่างๆที่ผลิตสินค้าเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะผลิตได้มาตรฐานยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะควบคุมสต็อกให้ได้
อืม
เราก็จะนำเสนอออกสู่สังคม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมันก็จะได้หมดปัญหาที่เคยบอกว่าเอ๊ะถ้าซื้อสินค้าโอท็อปเดี๋ยวทำให้ไม่ได้นะจะไม่จริงละเพราะนั้น
ค่ะ
อืม
สินค้าทุกอย่างที่คัดเลือกลงมานี่ก็จะมีทั้งสองด้าน
อืม
พร้อมกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วจุดเด่นในคอลัมน์ล่ะเราจะลงลึกละในนิตยสารเล่มนี้เนี่ยสวัสดีโอท็อป
นี่นิตยสารเล่มนี้เห็นว่ามีมาก่อนหน้านี้2เล่มแล้วใช่
ค่ะ ใช
ครับ
่เล่มนี้เป็นเล่มที่3
ไหมคะอืม
ครับ
ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายไปถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ฮะ
ไหมคะแล้วข้อมูลหรือว่าคอลัมน์ในนิตยสารเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างมีคอลัมน์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะที่เห็นบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยมาสนับสนุน
รายละเอียดเด่นๆเลยในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะคือเราทำนิตยสารมาสองเล่มก็จริงแต่ว่าสองเล่มแรกเนี่ย เราเป็นนิตยสารที่เผยแพร่ภายในก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอถึงเราก็ค่อยๆฟอร์มทีมงานครับเพราะว่าทีมงานเราก็ยังไม่เก่งในเบื้องต้น